แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตข่าวสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ โดยพมจ.เปิดให้ผู้สูงอายุสามารถยื่นขอเงินช่วยซ่อมแซมบ้านนะคะ ได้สูงสุด สี่หมื่น บาท ล่าสุดมาอัปเดตว่ามีเงื่อนไขอย่างไรบ้างและและสามารถยื่นขอรับความช่วยเหลือได้ทุกคนหรือไม่อย่างไรนะคะ หลักเกณฑ์มีอะไรบ้างเราจะมาอัปเดตกันในคลิปนี้นะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้แอดนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ หลายคนน่าจะผ่านหน้าผ่านตามาแล้วนะสำหรับข่าวให้ผู้สูงอายุยื่นขอความช่วยเหลือ สี่หมื่น บาท เพื่อซ่อมแซมบ้านนะคะ เป็นข่าวจริงนะคะ เมื่อพมจ.เปิดให้ผู้สูงอายุสามารถยื่นขอเงินช่วยซ่อมแซมบ้านจำนวน สี่หมื่น บาท โดยล่าสุดทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กับกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พบว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลจริงนะคะเป็นการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย เป็นการดำเนินการปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้กับผู้สูงอายุในให้มีสภาพที่มั่นคงปลอดภัยต่อการดำเนินชีวิต โดยคุณสมบัติหลักๆนะคะ ต้องมีฐานะยากจนหรือรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐหรือได้รับแต่ไม่เพียงพอ ที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงไม่เหมาะสม หรือไม่ปลอดภัยกับการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุ กรณีที่อยู่อาศัยและที่ดินซึ่งเป็นที่ตั้งของที่อยู่อาศัย ไม่ได้เป็นของผู้สูงอายุหรือทายาทนะคะ ต้องอาศัยอยู่จริงไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี และได้รับความยินยอมจากเจ้าของกรรมสิทธิ์ให้ปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย โดยงบประมาณในการดำเนินการเป็นค่าดำเนินการปรับปรุงที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุ รวมทั้งค่าบริหารจัดการและค่าตอบแทนในอัตราเหมาจ่ายหลังละไม่เกิน สี่หมื่น บาท โดยถัวจ่ายทุกรายการนะคะ เอกสารที่จะต้องยื่นคำขอรับเงินซ่อมแซมบ้านก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้าน หนังสือยินยอมให้ปรับปรุงนะคะ ไปยื่นคำร้องได้ที่ไหนนะคะ ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือพมจ.ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุหรือสพส และองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลตำบล เทศบาลเมืองเทศบาลนครเมืองพัทยานะคะ ทั้งนี้พี่น้องประชาชนสามารถติดตามข่าวสารจากกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ได้เพิ่มเติมที่เว็บไซต์ หรือโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม หก นะคะ แต่ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมนั้นนะคะ ก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยเพิ่มเติมเข้าไปอีก ไม่ใช่ว่าจะมีแค่เพียงแค่นี้ แล้วก็จะได้รับสิทธิ์นะคะ มีขั้นตอนลงลึกไปอีกหลายขั้นตอนนะคะ อันนี้เป็นคร่าวๆมาอัปเดตให้กับทุกคนได้รับทราบนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการขอรับความช่วยเหลือในส่วนนี้นะคะ อัปเดตข่าวดี ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด